ตอนนี้นะครับในส่วนของวิชา Engineering Mechanics นะครับ ก็จะมาพูดถึงนะตัวอย่างในหัวข้อเรื่อง โมเมนต์ของแรงรอบจุดใดจุดหนึ่งในปริภูมินะครับ อันนี้คือจะเป็นลักษณะของ3มิติ จะมีกระบวนการของเวกเตอร์ นะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เอาดูที่โจทย์ได้เลยนะครับ เสาเหล็กหล่ออันนี้เป็นเหล็กหล่อหนึ่งต้นนะครับ มีแรงดึง ในเส้นลวดตัวนี้ครับนี่คือเส้นลวด นะครับ ขนาด28นะครับ28กิโลนิวตันนะครับนี่คือ มีแรงดึงนะครับจากปลายด้านบนของ นะเสาเหล็กหล่อนะครับมาที่พื้นนะครับ28กิโลนิวตัน นะครับ โดยมีทิศทางจากจุด A ไปจุด B ดูที่ลูกศรตัวนี้นะครับ จากจุด A ไปจุด B โจสั่งง่ายๆเลยครับ จงหาโมเมนต์เนื่องจากแรงดึงตัวนี้ครับ ขนาด28กิโลนิวตัน ที่กระทำที่จุดรองรับ C ก็คือเอาจุดนี้เป็นจุดหมุน ครับเอาจุดนี้เป็นจุดหมุนนะสรุปก็คือ หา MC นะครับแต่หาในรูปของเวกเตอร์ เพราะว่ามันเป็น3มิติ นะครับมันเป็น3มิตินะครับจุด C อยู่ที่ฐานของเสาเหล็กหล่อนะครับ อยู่ที่ฐานเสา ในรูปของเวกเตอร์เวกเตอร์ก็ต้องติด I J K เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือเรื่องพิกัดหรือตำแหน่ง นะเริ่มต้นเนี่ยต้องเอาให้ถูกก่อน นะครับ และให้หาขนาดนะครับของโมเมนต์ด้วยถ้าหาขนาดก็ไม่ติดเป็นเวกเตอร์ ก็หา MC นะครับ ให้ตอบในหน่วย กิโลนิวตันและเมตร เขียน free body ประกอบ free body สรุปให้ถูกต้องชัดเจนนะครับ ขั้นตอนก็ไล่ตามที่แนะนำตามสมการนี้เลยนะครับ เราเอารูปโจทย์ของเราเนี่ย เป็น free body ทั้งระบบไปเลยนะครับ เป็น free body ทั้งระบบไปเลย นะครับ เราเอารูปโจทย์เป็น free body ทั้งระบบเขียนว่า free body ทั้งระบบไปเลย สิ่งแรกที่ต้องทำ คุณเคยไหมครับบอกตำแหน่งของมันก่อน ตรงจุดที่สำคัญในที่นี้คือจุด C จุด A แล้วก็จุด B ที่จุด C เป็นจุดกำเนิดของแกน x แกน y แล้วก็แกน z นะครับ ถ้าใครมีทิศทางขึ้นข้างบนก็เอาเครื่องหมายบวกไปถ้าแกน z แกน y ถ้าใครไปทางขวาก็เอาบวกไป แกน x ใครพุ่งมาข้างหน้าก็เอาบวกไปถ้าไปข้างหลังก็เป็นลบนะครับอันนี้มาทางขวาก็เป็นบวกไปทางซ้ายก็เป็นลบ นะครับอาจจะเขียนเครื่องหมายตรงนี้กำกับไว้ช่วยเราสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับที่ เราอาจจะยังขาดความแม่นยำอยู่ ตรงจุดกำเนิดนะหรือที่โคนเสาเหล็กหล่อตรงนี้จะมีค่าเป็นพิกัด0 0 0อันนี้ห้ามผิดนะครับ0 0 0ต่อมา เราบอกที่ จุด A จุด A ลองช่วยกันสิครับพิกัดว่าไง พิกัดจุด A จริงๆอยู่แกนอะไร จุด A อยู่แกนอะไร แกน Z แกน Z แกนเดียวเลยเพราะนั้นก็ที่เหลือก็เป็น0 0แต่ตรงแกน Z ต้องเลขอะไรครับ50เนี่ยสิ่งแรกที่ต้องทำคือทำตรงนี้ให้ถูกอย่าให้ผิด นะครับ ที่จุด B ของเราเหมือนอยู่ที่พื้นตรงนี้ เนี่ยสลิงโยงจากจุด A มาที่พื้นที่จุด B จุด B ของเราอยู่ที่ระนาบแกนอะไรกับแกนอะไรครับ x กับ y บอกพิกัด x ก่อน พิกัด x เท่ากับเท่าไหร่ครับ x เท่ากับเท่าไหร่ครับ x 40 พิกัด y เท่าไหร่ครับ 75 ส่วนพิกัด z เป็นอะไรครับ เป็น 0 เพราะว่าจุด B อยู่บนระนาบที่พื้น x กับ y นี่แหละครับสิ่งแรก ที่ดูว่าเป็นเรื่องง่ายๆนะครับเราอย่าผิด ถ้าตรงนี้ผิดตั้งแต่เริ่มต้น ที่เหลือ อีกประมาณ1แผ่นเนี่ยเหนื่อยฟรีเลย นะครับ เพราะว่าเราบอกตำแหน่งหรือพิกัด นะตรงจุดตำแหน่งต่างๆผิดตั้งแต่เริ่มต้น นะต่อให้รู้ขั้นตอนนะก็ผิดอยู่ดีเพราะมันผิดตั้งแต่ต้นนะครับเพราะฉะนั้นตอนต้นอย่าให้ผิดนะครับ ตอนนี้ ตรงนี้นะครับเราให้ติดเป็นตัวแปร F ไปเลยเขียนเวกเตอร์ไว้นะครับเท่ากับแรง28กิโลนิวตันตัวนี้ ต่อมา หน้าที่ต่อมาดันแล้วนะครับหา position vector เอาทางด้าน ฝั่งซ้ายมือก่อนนะครับ position vector ของเส้นลวดเส้นนี้ นะครับในเส้นลวดเส้นนี้นี่คือเส้นลวดนะครับ อันนี้คือเส้นลวด เส้นลวด นะครับ position vector ก็คือเวกเตอร์ระบุตำแหน่ง หรือบอกตำแหน่ง นะครับ ของเส้นลวด เราจะบอกเป็นนะเวกเตอร์ R A B นะ R A B นะครับก็คือจุด A กับจุดอะไร จุด B อันนี้คือหางของแรง ในเส้นลวดที่จุด A นะครับอันนี้คือหัวนะครับหัวลูกศรพุ่งมาที่จุด B เพราะนั้นเราเอาระหว่างจุด2จุดนี้ เปรียบเทียบหรือคุยกันนะ เปรียบเทียบหรือคุยกันซะ วิธีการก็คือนะครับเอาจุด B ลบกับจุด A นะครับ หรือถ้าเคยดูตัวอย่างมาหลายๆตัวอย่างก็คือเอาหัว ลบหาง นะครับ หรือ ปลายทาง ลบต้นทาง ตำราเวกเตอร์พูดไว้หลายชื่อเลย นะครับ ทำเลยครับนำได้นำเลย ดวลกันครับถ้า x ก็คือ i y ก็คือ j z ก็คือ k เริ่มต้นเอา40ลบกับอะไรครับ0เนี่ยดวงครับ40 0ต่อมาก็เอา75กับอะไรครับ0ตรง j หรือตรง y นะครับ สุดท้ายก็เอา0ลบกับ50เนี่ยเริ่มไม่ถูกครับเริ่มไม่ถูกไม่ยาก คิดเลขน่าจะคิดในใจได้อยู่เนาะ40ลบ0ก็40นะครับ i นะครับ บวกด้วย75 j นะครับ ตรงนี้เครื่องหมายต้องไปเลยครับลบ50 k นะครับ แต่ อย่าลืมเขียนหน่วยครับ ที่ทดสอบพวกเราโดนตัดคะแนนเนี่ยคือไม่ชอบเขียนหน่วย คือคงไม่กล้าเขียนนะครับไม่กล้าเขียนว่าจะเป็นหน่วยอะไรนะครับ ไม่กล้าเขียนว่าจะเป็นหน่วยอะไรนะครับ ในที่นี้เป็นเรื่องของระยะเป็นเรื่องของพิกัด นะครับเอาตัวเลขระยะหน่วยเมตรมาลบกันเพราะนั้นก็จะเป็นหน่วยเมตรนะครับเป็นหน่วยเมตร ต่อมา หา d นะครับ หรือเป็นขนาดนะครับก็ R A B ธรรมดา เราเอาคำตอบพวกนี้ครับ มาทำอย่างไร มายกกำลังสองครับ เนี่ยคำตอบนี้มายกกำลังสองเท่านั้นเอง ก็เป็น40ยกกำลังสอง บวก75ยกกำลังสอง นะครับแล้วก็บวก เจ้าเป็นติดบวก50มาก็ได้ฮะมองว่าเป็นบวกไปเลยหรือเอาแบบนี้เลยก็ได้ครับลบ50ยกกำลังสอง นะครับ ถึงยกลบก็ติดบวกอยู่ดีนะครับ ได้ออกมาเท่าไหร่ฮะลองกดซะหน่อยดีไหมฮะ นะแก้ง่วง นะ เท่าไหร่เท่าไหร่เดี๋ยวเอาดีๆ 98.62 นะครับกดแค่เลขดีๆอย่าให้ผิด อย่าตายน้ำตื้นครับตายน้ำลึกหน่อยฮะออกข่าวจะได้ดูเท่ๆนะครับ 98.62 นะครับเป็นเรื่องของระยะคือหน่วยเมตร อันนี้เขียนในรูปของเวกเตอร์ครับอันนี้เขียนในรูปของขนาด นะครับ ได้ 98.62 ถ้า ใครยังไม่เสร็จเอาตรงนี้ให้เรียบร้อย ตรงนี้นะขั้นตอนต่อมาคือ เราทำการหาค่านะแรงในเส้นลวดตัวนี้นะครับเราจะเขียนมาในรูปของเวกเตอร์ นะครับโดยใช้ตรงแนะนำสมการตรงนี้เลยครับยกมา แรงในเส้นลวดเรา28แล้วก็ใส่28นะครับแล้วก็เอา RAB ในรูปของเวกเตอร์นะครับเราไปลอกมา คือตัวนี้ครับ ไปลอกมา ก็เป็น40นะครับ I นะครับบวกด้วย75 J นะครับ แล้วก็ลบด้วย 50K 50K ส่วนตัวนี้ คือขนาดนะครับขนาดคือเลขเท่าไหร่ครับหาให้เจอ9เท่าไหร่ครับ 98.62 เห็นไหมครับ 98.62 ตัวนี้ เราก็เอามาใส่ แค่นี้เองเห็นไหมครับขั้นตอนมันไหลง่ายๆเลย อย่าไปพะวงมันครับเราซ้อมมาดีๆหน่อยหนึ่งตอนทดสอบ คิดเลขเลยครับ คิดให้ได้ ลองบอกผมมาที่ครับว่าตัวเลขของพิกัด I เท่ากับเท่าไหร่ครับคนนำ11.36 ครับพยายามกดให้ได้36 I นะครับ บวกกับเท่าไหร่ครับ 21.2 อะไรครับ 29J นะครับสุดท้ายติดลบนะครับลบด้วย 14.20 นะครับ 14.20K นะครับ K อันนี้แรงนะครับเพราะฉะนั้นแรงต้องหน่วยเป็นอะไรครับ กิโลนิวตันนะครับอย่าลืมเขียนหน่วยนะครับอย่าลืมเขียนหน่วยอย่าละเลย เราเขียนแรง F ของเรานะครับที่ทำกับระบบรูปนี้นะครับในรูปของเวกเตอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมา ถ้าเราไปเชื่อมโยงตรงแนะนำสมการนะครับ เราจะเข้าสู่ของขั้นตอนนี้ครับ หาโมเมนต์รอบจุด C ในรูปของเวกเตอร์ตามโจทย์สั่งแล้วครับจะไปทางของคำตอบแล้วครับ อันนี้ ตัวอย่างที่กำลังแสดงสอนพวกเราเนี่ยจะทำเป็นตัวนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวตรงนี้เราไปทำเอาเอง ไปทำเอาเอง นะครับให้ทำคำตอบต้องเท่ากัน นะครับ แต่ตอนสอบทดสอบพวกเราทำแค่อันใดหนึ่งพอ นะครับทำแค่อันใดหนึ่งพอชอบอันไหนก็ทำอันนั้นถนัดไหนก็ทำแบบนั้นหรือณเวลานั้นคิดอันไหนออกก็ทำอันนั้นนะครับ ลอกสมการนี้มาเลยครับ คูณกับ F อันนี้ ถ้าดูตามแนะนำตัวนี้จะเป็นคล้ายๆเป็นระยะระหว่างจุด C กับจุด A เพราะฉะนั้น เราต้องไปเติมรูปนี้ครับ เติมระยะลงในรูปครับลงในรูป เติมอย่างไร นะครับ นี่คือจุด C กับจุด A นะครับ ให้เราลาก อาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับลากลงไป ลากลงไป ใส่หัวลูกศรเข้าไป ตรงนี้นะครับพยายามมองนะครับลากเป็นแรงเข้าไปแบบนี้นะครับเป็นเส้นตรงเป็นเวกเตอร์แบบนี้ นะลากจากจุด C แล้วใส่หัวลูกศรที่จุด A ตรงนี้ แล้วตั้งชื่อตรงนี้ว่า RC เลยครับ RCA RCA โอเคนะครับ RCA พอเสร็จแล้วเราหาค่า นะเวกเตอร์ RCA ตัวนี้ระหว่างจุด C กับจุด A กัน นะครับวิธีการก็เหมือนเดิม วิธีการก็เหมือนเดิมนะครับ เราจะเอาจุด C ลบกับ จุด A เอาจุด C แล้วก็จุด A นะครับ จุด C คือ เลขอะไรครับ0 A ก็0อันนี้ง่ายนะครับ ตรงนี้0หมดแล้วครับคอยท่าไว้เลย0 0 0ลบกับ0แต่พอ Z จะเป็น0ลบกับ50ระวังดีๆนะครับ0ลบกับ50อันนี้คือ K คือ K นะครับ ตรงพ้นไหนเป็น0ก็อย่าไปกดมานะครับเครื่องคิดเลขเสียเวลา ตรงนี้น่าจะคิดในใจได้นะครับ คิดในใจได้ อันนี้รู้สึกอันนี้ขอทานโทษนะฮะเอาใหม่นะตรงนี้เราต้องเอาผิดแล้วครับต้องเอาจุด A ลบกับจุดอะไรครับจุด C ขอดันหลงเลข0ขอโทษนะครับ ขอโทษผิดมหันต์นะ A ลบกับ C นะครับเอาตรงหางตรงนี้นะครับลบตรงนี้ ตรงนี้ก็50แก้ซะนะครับขอประทานโทษด้วย50 ลบกับ0นะครับ เอาจุด A ลบกับจุด C ก็จะไม่ติดลบเป็นเลขอะไรฮะ 50K เมื่อกี้มองผิดไปหน่อยขอโทษมันนั้น0 0 0เลยงง 50K นะครับ ออกมาเป็นหน่วยเมตร ออกมาเป็นหน่วยเมตร นะ พอตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราทำตามคำพูดนี้ครับ โมเมนต์รอบจุด C ในรูปของเวกเตอร์นะครับ โมเมนต์รอบจุด C ในรูปของเวกเตอร์ เราก็จัดการคูณขึ้นคูณลงเราเคยเรียนมาแล้วเคยทำมาแล้วนะครับ บรรทัดบนนะครับจะเป็นค่า RCA เนี่ยครับบรรทัดบนจะเป็น RCA บรรทัดล่างจะเป็นแรง F ในรูปของเวกเตอร์ ในรูปของเวกเตอร์นะ RCA I เป็นไร I ไปโรงพยาบาลเนี่ยนะ I เป็นไรนะ I เป็น0 J เป็น0 K เป็น50ต่อ2แถว0 0ต่อมาแรง F ในรูปของเวกเตอร์ ที่ทำไว้บรรทัดนี้ครับ F นะ F คือ 11.36 ตรงตัว I นะครับ 21.29 แล้วก็ลบระวังเครื่องหมายลบนะครับ 14.20 นะครับต่อ2แถว 11.36 21.29 นะครับ แล้วก็คูณขึ้นคูณลงนะให้ออกมาเป็นคำตอบให้ได้ นะครับคูณขึ้นคูณลงให้มาเป็นคำตอบให้ได้ คูณลงไปอะไร คูณลงเป็นบวกเก่งว่าคูณขึ้นเป็นลบ เนี่ยคูณขึ้นเป็นผิดคูณลงเป็นถูกแล้วเนี่ยนะ คูณขึ้นเป็นลบ แล้วที่เหลือก็สุดแท้แล้วแต่พนะท่านทั้งหลายแล้วนะจะ ทำการคูณเคินคิดเลขอย่างไรด้วยหลักการอย่างไรนะสำหรับผมไม่เก่งผมใช้วิธีเขียนเอา นะครับผมใช้วิธีเขียนเอานะครับ ผมจะเขียนของ I ก่อนนะครับ I ผมจะเจอคำว่านะครับคูณขึ้นกับคูณลงก่อนนะครับ คูณลงก็เป็นเครื่องหมายบวกนะครับก็คือเจอ0คูณกับลบ 14.20 อันนี้แล้วแต่ท่านนะตรงนี้ไม่เขียนก็ได้นะเขียนคำตอบเลยก็ได้แต่อันนี้เขียนโชว์หน่อยนะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยเก่งผมก็เขียนของผมอ่ะนะ ต่อมา I คือตัวนี้ นะครับเอาเป็นคำว่า R คูณ F เนาะก็เลยต้องเขียนคำว่า50คูณกับเท่าไหร่ครับ 21.29 นะครับ 21.29 ต่อมาตัว J J คูณลง J คูณลง50คูณกับเท่าไหร่ฮะ11 จุด ช่วยกันหน่อย 11.36 นะครับหวังว่าท่านคงจะทำได้นะครับ ส่วน J คือตัวนี้ครับจะเอาตรงนี้คูณนี้ก็ได้หรือจะเอาผลคูณกลับไปกลับมานะครับ0คูณกับลบ 14.20 นะครับสุดท้าย K คูณลง0คูณกับ 21.29 นะครับ0คูณกับ 21.29 ต่อมา K คูณขึ้นอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้ ผมเอาคำว่า R คูณ F นะก็ผมเลยเขียนว่า0คูณกับ 11.36 นะครับ แล้วตรงพจน์ไหนที่มี0เข้าไปคูณเราตัดพจน์นั้นเป็น0ไปเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลากดเครื่องเลขนะครับ ตัดไปเลย คิดเลขทีละ นะทีละพิกัดหรือว่า TI ทีละ J ทีละ K ก็ว่าไปนะครับ ตรง I ถ้าท่านไปทำดู จะได้ลบนะครับ 1064.5 I นะครับ x นะครับ x ก็คือ I ตรงนี้ j มีแค่นี้ครับเอา50คูณกับ 11.63 จะได้ นะครับจะได้568นะครับ j มีค่า k ไหมครับ k ไม่มีถูกต้องไหมครับหมดเลยนะครับเขียนหน่วยให้ถูกมันเป็นโมเมนต์แล้วครับแรงคูณระยะทางแล้วก็กิโลนิวตันเมตร นะครับ คือเสร็จแล้วครับแค่นี้ครับ นี่คือโมเมนต์ของเรานะครับ ที่เราเขียนอยู่ในรูปของนะครับในรูปของเวกเตอร์นะครับในรูปของเวกเตอร์นะครับตอนนี้ พอเสร็จตรงนี้แล้วให้มาเขียนตรงนี้เพิ่มหน่อยหนึ่ง คือให้หาขนาดของโมเมนต์ นะครับให้หาขนาดของโมเมนต์ ขนาดของโมเมนต์ ขนาดของโมเมนต์ทำเป็นไหม square root ใช่ไหมครับ ก็ mc นะครับเท่ากับ square root นะครับ โมเมนต์รอบจุด C แกน x บวกโมเมนต์รอบจุด C แกน y บวกโมเมนต์รอบจุด C แกน z เท่านั้นเอง นะครับ เราก็แทนค่าลงไป โมเมนต์รอบจุด C แกน x คือเลขเท่าไหร่ครับเลขตัวนี้ถูกต้องไหมครับ ลบ 1064.5 ยกกำลังสอง แกน y คือตัวนี้ครับ568ยกกำลังสอง ส่วนแกน z ไม่มีถ้าฝืนเขียนก็คือ0ยกกำลังสอง นะครับ คิดเลขมา ได้เท่าไหร่กดให้หน่อยเนี่ย กดสักหน่อยหนึ่ง ต้องการคำตอบคือไม่ได้กดเอาไว้อันนี้กดให้ผมหน่อย เท่าไหร่ ตอบดังๆไม่ได้ยิน หนึ่งอะไร 1,200อะไร ฮะ206มีจุดไหม1,206 5อะไร56โอเค บัตรทยมดีๆ.56 กิโลนิวตันเมตรนะครับอันนี้ก็คือคำตอบ สุดท้ายที่โจทย์สั่งให้เราหานะครับ เราก็มีความสุขกับข้อนี้ได้เลยเพราะมันเสร็จแล้วครับ นะครับ แต่ตรงนี้ อาจจะทำแถมนะครับหรือตอนทดสอบพวกเราจริงอาจจะลืมเขียนก็ได้ ในกรณีโมเมนต์รอบจุด C กระทำอยู่ในระนาบ ตอบได้ไหมครับระนาบอะไรกับระนาบอะไร วิธีการให้ดูตรงคำตอบนี้ครับ I ก็คือระนาบอะไรครับ x J คือระนาบอะไรครับ y แค่นั้นเอง นะครับ ถ้าตรงนี้เป็น k ก็ เป็นแกน z เข้าใจไหมครับ มันจะเป็นสองเป็นระนาบแบบนี้ระนาบคือ2แกนนะครับ ทำมุมตั้งฉากกับเสาเหล็กหล่อ เขียนบรรยายตัวนี้สรุปปิดท้ายนะครับ ลืมนะครับ นี่คือ นะขั้นตอนโดยสรุปเป็นแบบนี้นะครับ ให้พวกเราไปซ้อมดีๆบางอันผมก็หลงเหมือนกันนะครับลองดูนะครับ ตอนนี้ ให้เราทำ เองสักนิดหนึ่งนะครับพอเสร็จนี้ถือว่าเสร็จนะให้เขียนว่าหรือ ผมมาลงแล้วนะ เอาลงได้อย่าง นะ เอานะเดี๋ยวผมพูดแป๊บหนึ่ง ตรงนี้เห็นไหมครับ หรือโมเมนต์รอบจุด C เป็น RC เลยแทน RCB คูณกับ F F ตัวนี้คือเหมือนทางนี้เหมือนเดิม แต่ ตรงนี้เหมือนว่าเราเอาตรงหางเนี่ยแล้ว take โมเมนต์รอบจุด C แต่ตรงนี้เวกเตอร์มันเลื่อนตำแหน่งได้ถูกต้องไหมครับ มาไว้ตรงนี้แล้วก็ take ตรงนี้รอบจุด C ได้เหมือนกันเข้าใจไหมครับโดยคร่าวๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะหาเป็น RC อะไร RCB วิธีการก็คือ เราต้องโยงตรงนี้ขึ้นมา โยงเติมไปเลยครับ เขียนลูกศร ตรงนี้คือ RC B นะครับ แล้วพอมาทำขั้นตอนนี้ เราเอาจุด B ลบกับจุดอะไรครับ จุด C ทำเอาเอง เพราะฉะนั้น ผมจะให้พวกเราทำต่อนะครับอันนี้เอาขีดเส้นปิดไปเลยนะครับขีดเส้นปิดไปแล้ว เราก็ลองทำเองว่าพิสูจน์ว่าเราทำได้นะครับ ตรงคำว่าหรือ โดยเริ่มจาก ขั้นตอนนี้ นะครับ เขียนหรือ อันนี้เสร็จแล้วนะไม่รู้เสร็จหรือยัง หรือลุยเอาเองเลยหรือ อันนี้ นะ หรือถ้าเราทำเป็นโมเมนต์รอบจุด C นะครับ โดยใช้นะครับลักษณะนะที่ นะเป็น RCB นะครับ RCB ก็คือตรงนี้ นะครับ คือเมื่อกี้นี้ตอนที่เราทำเป็น RCA เราใช้ตรงนี้ครับเราเหมือนว่าเราเทคเลยมันก็ต้องเป็นระยะตรงนี้ RCA ระหว่างจุด C กับจุด A แต่ถ้าเราเลื่อนแรงตัวนี้มาไว้ที่จุด B ตรงนี้นะครับตำแหน่งนี้แล้วเราก็เหมือนทำท่าจะหมุนรอบจุด C เราก็เชื่อมโยงตรงนี้มาระหว่างจุด C กับจุด B เป็น RCB นะครับเติมเส้นมาแบบนี้ แล้วเราก็หา RCB ตัวนี้มาให้ได้ นะครับโดยเอาจุด B ลบกับจุด C นะครับจุด B ลบจุด C จุด B ลบจุด C นะครับจะได้ออกมา 40i บวก 75j แล้วก็ RCB ตัวนี้มาเขียน แล้วก็ F รูปของเวกเตอร์ก่อนหน้านี้มาเขียน นะครับ แล้วก็คูณขึ้นคูณลงตามปกติเลยอันนี้พวกเราไปดูเองนะครับอันนี้เหมือนว่าเป็นหรือนะเฉลยเพิ่มเติมเป็นแนวทางให้กับพวกเรานะครับ จะได้คำตอบโมเมนต์รอบจุด C ในรูปของเวกเตอร์เท่านี้ครับรู้สึกจะ error นะเมื่อกี้เป็น 1064.5 อันนี้ผมกดออกมาได้ 1065 เลยไม่มีทศนิยม ส่วนตัว J ตรงนะครับตรงเป๊ะเลย หลังจากนั้น เหมือนเดิมครับหาขนาดของโมเมนต์ นะครับหาขนาดของโมเมนต์นะครับก็เอาคำตอบนี้ มาแทนค่า square root เท่านั้นเอง นะครับ ถ้าตอนพวกเราจดบันทึกไปเราอาจจะไม่อยากจะขี้เกียจเขียนก็แล้วแต่ท่านแค่เราคาตรงนี้ไว้แล้วรู้ว่าที่เหลือเหมือนเดิมก็แล้วแต่ท่านนะครับแต่ตอนทดสอบนะอย่าลืมคำนวณถึงขนาดก็แล้วกัน แล้วก็ปิดท้ายด้วยสรุป นะครับว่ากระทำกับแกนอะไร นะครับก็คือแกน x กับแกน y เหมือนที่อธิบายไว้เมื่อกี้นี้นะครับ นี่คือตัวอย่างแนวทางนะครับโมเมนต์ของแรงรอบจุดใดจุดหนึ่งในปริภูมิ3มิตินะครับจะประมาณนี้นะครับ มันเป็นลักษณะเป็นเวกเตอร์ก็มีความซับซ้อนหน่อยนะถ้าเป็น3มิติ แต่พวกเราใกล้ตัวที่สุดก็คือจ้องจะทดสอบให้ผ่านในรายวิชานี้ก็พยายามฝึกฝนนะครับ หัดทำหน่อยนะครับดูตัวอย่างเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ